<coughs> สวัสดีครับ คือคลิปนี้อาจจะไม่มีการเปิดช่องแต่อย่างใดก็คือจะเล่นเลยนะครับ หัวปากหัวปามหมดเลยครับ โอเค ก็ต้องขอกราบอภัยในที่นี้ด้วยนะครับ โอเค ก็ไม่มีอะไรมากไปชมคลิปต่อเลยครับบาย
เรามาเล่น map กัน
map สึนามิหนีจากสึนามิทุกคนนี้โอ้โหข้างนอก
ไปแล้วไปดูข้างนอกกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวข้างนอกเสียงสึนามิเยอะมากเลย ทุกคนเราจะต้องหนีออกจากสึนามิแห่งอันนี้ได้ โอ้โห มาอีกแล้วใครเป็นคนโกรธดูด้วย ออกไปนะ มันดูดน้ำทะเล อุ้ยอุ้ยโอ้โห
อะไรอะไร
เมื่อกี้
พี่ตายเหรอ
ไม่ได้ตายมาออมมากับพี่
แม่หนูกลัว
มากับพี่มากับพี่มากับพี่ ไม่ต้องกลัว ออมมาเลยมาเลยมาเลยวิ่งมาตามมาตามมามันกระโดดอยู่เนี่ยอ้า
อุ้ยอุ้ยตายตายตาย
โอ้โห
ตาย
มันใครมันกดวะ น่ากดอีกแล้ว
เหรอ
แล้วชาติไหนกูจะถึงนะขึ้นเรือขึ้นเรือเพื่อนขึ้นเรือเพื่อน เออนั่งขึ้นเรือ
โอ้
ขึ้นเรือ
ใครมันโกรธนะ
ออมมาขึ้นเรือนี่ออมมาขึ้นเรือขึ้นเรือ
พี่เหรอพี่เหรออ๋อ
กูอยู่บนเรือขึ้นเรือ
เออนั่งแล้ว
อ๋อมันขึ้นไม่ได้อันนั้นมันไม่ได้ขึ้นแล้วนะ
หนูขึ้นแล้วหนูก็ขึ้นแล้ว
เอาก็ได้ขึ้น
พี่ลอง
มันพายไม่เป็นหรอ
พี่จะ
ขึ้นเรือ ออมออมเราเดินไปเลยนะออมไม่ออมเราเดินไปเลยนะนี่
อ้า
อุ้ย
ใครมันกดอีกอ่ะ
กูบอกเกมนี้ ไม่โคตรกวนทีนกูเลย
นี่เราขึ้นก้อนหินดิ
เออ ต้องไปเอาเหรียญก่อนถึงเราจะซื้อได้นะออม เราต้องเก็บตังค์อันนี้เพื่อไปซื้อไอเทมที่เราจะต้องมีกัน
นี่ขึ้นก้อนหินดิ
นี่ก้อนหิน
โคตรยาว
ว่าแล้ว
มันไม่อยู่บนนี้ก่อนเหรอ
เดี๋ยวพี่จะดูอันนี้กันนะครับทุกคน เกินปุยอ่ะโอ้ยออมันมาแล้ว
ก้อนหิน
ก้อนหิน ก้อนหินบ้าง โอ้โห โอ้โห
พี่ก็ตายเหมือนกันเหรอ
โอ้โห
ดูหัวหนูดูหัวหนู
หัวหัวหัวดัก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 
เอาเถอะ เอาพี่อยู่ไหนอะ
โอ้ย โอ้โหมันกดอีกแล้วอ่ะมันกดไม่ยั้งเลยอ่ะเดี๋ยวเราขอไปซื้อนี่
พี่อยู่ไหน
สองสาม
เออเดี๋ยว
เออ โอเคไม่ตาย
เขาพูดคำหยาบ
มามามา มันอันนี้อีกหนึ่ง
ไม่อยู่ไหน พี่กระโดดไม่ไหน
พี่อยู่บนหลังคา
เออ
โดนสึนามิพัดละสิ
คนเยอะ โอ้ย แต่พี่ มันก็ตายหมดจ้า
ไอ้พวกแล้ว
พี่แกล้งมันเลยไหม
ไม่เอา
ไม่ชอบแกล้งดูหัวถูดูหัวถู
เราจะถึงไหมเนี่ ย โอ้มาอีกแล้ว
เฮียมาอีกแล้ว
เกม สม
ไปอยู่บนล่างค่าดีกว่า
แต่ โอเค โอเคโอเคมาแล้วมาแล้วไปไปไปก็จะถึงแล้วออมพี่จะลงแล้วนะลงเส้นชัยแล้วนะ เอโอ้โหนี่ไง
น้ำตกเหรอ
เออมันเป็นเออใช่ใช่ใช่นี่
ใช่ไหม โอ้ยฉันไม่ ผมลงเลย
เย้ชนะตรือตรือ อุ้ยได้150 เหรียญอะ เอาไปซื้อเรือดีกว่า
เฮ้ย หนูชนะนะหนูแพ้
พี่เอาไปซื้อเรือดีกว่า
โอ้ยซื้อให้หนูด้วย
อันนี้อะไร ไม่ไม่ไม่อะไรอะไรอะไรออม
ไม่มีคนอยู่ หัวหนูเริ่มเรือแล้ว
ออมต้อง ซื้อเองสิ
ที่งก
ออมมา
ไปไหน
ไปออมมา
อย่าเพิ่งไป
ทำไม โอ้มาอีกแล้ว
ใครมันโคตรวะ นี่ไงอยู่ด้วย
โอ้โห
เฮ้ยหนูขึ้นด้วยล่ะ
มันขึ้นไม่ได้เดี๋ยวพี่ซื้อให้โอเค เดี๋ยวรอบนี้พี่จะอันนี้ให้นะโอเคปะ เดี๋ยวพี่จะซื้อเรือยอชต์ให้โอเคบออุ้ยแต่เรือนี้มันขับไวอยู่นะพี่น่าจะเข้าเส้นชัยได้ง่ายนะ โอเค โอ้ยทุกคนมาถึงแล้ว โอเค เราจะซื้อเรือใหญ่ให้ทุกคนกันเออไม่ใช่ให้ออมกัน ไป โอเค มันสามารถอันนี้ได้ไหมอะทุกคนเราจะมาลองดูกัน เดี๋ยวเตรียมตัววาง springboard ได้เลยครับ ออมไปกดให้พี่หน่อย
กดแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่ไงเห็นปะเห็นไหมเห็นไหมทุกคนมันเท่ขนาดไหนนะดู springboard ดิ ไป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 วาง springboard ให้หมดอะ เดี๋ยวกระโดดลงหลุม จูบว้ายแมนชนะรอบที่3ว้าวว้าวโอเค เอ้ยดีใจจังเลยดีใจจังเลยโอเค วิทุกคน ดูดิ200เหรียญแล้วเราสามารถซื้ออะไรได้บ้าง ต้องอะไรอีกนะ เราจะมาลองแกล้งคนกันบ้างนะครับ
ตักหนึ่งตวงตักหนึ่งตวง
เฮ้ยอันนี้ห้องอะไรอ่ะทุกคนลองเข้าไปดูดิ เฮ้ยมีคนเข้าไปแล้วออกเฮ้ย
เล่นเล่นเลย
อ้าวทำไมออกมาไม่ได้อ่ะ ทำไมเข้าไปไม่ได้
เนี่ย
ต้องเติมเหรอ ก็ออกไปดีกว่าไปแกล้งคนต่อจ้า แกล้งคนต่อ
เราจะมาลองแกล้งคนกันนะครับ
โอเค ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คลิปนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ แล้วคลิปเกมไอเดนอะ skin ใหม่ของ บาร์เทนเดอร์เดี๋ยวผมจะไปอัดให้ดูนะครับ แต่ตอนนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะ เดี๋ยวไปทำคลิปให้เด้อ บ๊ายบาย